สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ EP นี้เปิดแบ่งราชินีพันธุ์ดอกโคราชนะคะ ไม้เพาะเมล็ดอายุ 20 ปีบวกนะคะตอนนี้นะคะใบเริ่มที่จะแทงมาแบบนี้แล้วนะคะพิจารณาตามภาพนะคะ ก้านก็จะเป็นออกม่วงๆนะคะ ออกม่วงๆอันนี้แดดแรงมากค่ะนุก็ใช้ร่มค่ะก็จะออกม่วงๆด้วยนะคะ แล้วก็ อาจจะมีกิ่งที่แบบ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แห้งๆบ้างเพราะว่าได้น้ำน้อยนะคะ ไม้เพาะเมล็ดเลยนะคะ ไม้เพาะเมล็ด ราชินีพันธุ์ดอกโคราชนะคะ ราชินีพันธุ์ดอกโคราชกิ่งก็จะแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม้เพาะเมล็ดนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่หนึ่ง อันนี้ ดูฟอร์มนะคะ ดูฟอร์มนี่สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวดอกมาเต็มนะคะ จะสวยมากๆเลย ต้นนี้เปิดอยู่ที่ 4,000 นะคะ เปิดที่ 4,000 ราชินีพันดอกนะคะ สวยงามมากเลย เป็นไม้เมล็ดเลยนะคะ 20 ปีบวกแล้วนะคะ ต้นนี้ส่งได้ค่ะ ส่งได้ ถ้าสนใจก็ แจ้งได้นะคะ 0644787995 ค่ะ หรือจะแคปส่งให้หนูทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ใบนะคะ ใบเล็กๆมาแล้วนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ
จบแล้วก็กลับบ้าน